Garmin Forerunner เก้าสามห้า เครื่องนี้นะครับ ส่งมาเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่เนื่องจากว่าขาที่ใส่สายนาฬิกาหักนะครับ แล้วก็แกนเนี้ยหายไปนะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าก็ ส่งมาให้ทางร้านเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังใหม่ของทางร้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวจะทำการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ แล้วก็แกน สลักสายนะครับ ที่หายไปตรงนี้ของลูกค้า ลูกค้าก็รับเพิ่มไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ก็ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนที่จะส่งมาซ่อมนะครับ ก็ตรงนี้พลังงานหมดเกลี้ยงก็เลยทำการชาร์จไฟให้อยู่นะครับ เวลาวันเวลาก็เลยไม่ตรง แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ